สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Battle Spirits Crossover กันอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับ deck ที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะครับ จะเป็น deck Anti Meta สุดโหดนะครับ สามารถเอาไปเจอกับพวก meta ในเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้ได้เลยนะครับ เจอได้ทุก deck นะครับ ชนได้หมดนะครับ ก็คือ deck กุโร Anti Meta นะครับ ก็โดย list นี้นะครับ ผมไปเอา list นี้มาจากแชมป์ของ t on 3ก็เขาใช้ deck นี้แล้วก็เป็นแชมป์มาผมก็เลยลองทำ list นี้ขึ้นมานะครับ แต่เป็นเวอร์ชันในเกม ซึ่งเกือบจะเหมือนเป๊ะขาดแค่ใบนี้นะครับ กับใบนี้เป็น Revival เท่านั้นเอง การ์ดใบอื่นนะครับ เหมือนกับตัว list เป๊ะ ถามว่าโหดไหมก็ต้องบอกได้เลยว่า ถึงแม้ว่าจะขาดไปบางใบก็ยังโหดอยู่นะครับ โหดมากสำหรับกูโร่สาย anti meta นี้นะครับ ก็โดยคอนเซปต์หลักๆของ deck นี้นะครับ คอยขัดแข้งขัดขาเขาขัดบอร์ดทำให้เขาเล่นยากที่สุดนะครับ อาจจะใช้ตัวนี้นะครับในการห้ามเมื่ออัญเชิญนะครับ หรือว่าใช้ตัวขององค์เมียวชายนะครับ ถ้าเขาจะ call charge จากความสามารถของแกนวอลเกอร์เนี่ย เขาจะต้องเสีย life 1เม็ดในเกมนั้นเนี่ย limit 1ยังไม่เหมือนกับโลกจริงที่โดนแบนไปแล้วนะครับสำหรับองค์เมียวชาย แล้วก็ใช้อุจิกุโร่นะครับในการบึ้มเน็กซัสแกนวอลของอีกฝ่ายนะครับ มีตัวของโลกแดงมีตัวรีคอนะครับ อันนี้จาก SD68 มีดีดขึ้นมือมีอะไรเงี้ย มี burst เมื่อเสีย life burst เมื่ออัญเชิญ burst อะไรเงี้ยครับ burst เมื่ออีกฝ่ายมือเพิ่ม ก็หลักๆ deck นี้จะเป็น deck anti meta เต็มรูปแบบ แล้วในช่วง late game เราจะมีใบปิด ซึ่งก็คือใบนี้นะครับ ถ้าในโลกจริงมันก็คือ Kamen Rider Faiz Buster Form นะครับ แต่ว่าในตัวเกมก็คือจะเลี่ยงบาลีเป็นในตัวนี้แทน ก็ความสามารถก็คือโคลินนะครับผมคอร์ส5แล้วก็เมื่อสปิริตนี้โจมตีนะครับ spirit ultimate คู่ต่อสู้จะต้องทำการป้องกันหากทำได้นะครับ แล้วก็เมื่อการ์ดใบนี้ถูกป้องกันนะครับ ส่ง life คู่ต่อสู้1เม็ดต่อ gem ของสปิริตนี้ 1 เม็ดลง reserve เขานะครับ แล้วก็ความสามารถเลเวล2 3 ครับ เมื่อสปิริตนี้โจมตีสปิริตนี้จะ gem สีม่วงเพิ่มขึ้น 1 เม็ดแล้วก็ถ้าเรามีสปิริตสีม่วงอยู่ยกเว้นสปิริตนี้นะ gem แดงเพิ่มอีก 1 ก็คือถ้าเรามีสปิริตสีม่วงวางอยู่ แล้วมันตีเนี่ย มันจะมีประมาณ3 symbol แล้วก็มันจะบังคับบล็อก ถ้าสมมติมันบล็อกมันจะยิงเลยนะครับ ไม่ต้องรอจบการต่อสู้นะ ก็คือบล็อกแล้วยิงเลย3 life ก็หลักๆ วิธีการเล่นของ deck นี้ก็จะประมาณนี้ครับ ตัว deck เนี้ยไม่ใช้ DLC สักใบเลย จัด deck นี้ตามแล้วก็เอาไปลง rank ได้นะครับ โอเค ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปดูไฮไลท์เกมกันเลยครับผมนะครับ ผมเริ่มก่อนเริ่มหลังใบนี้คือโคตรดี ใบนี้นะครับเพิ่งโดนแบนไปในโลกจริงนะ ถามว่าทำไมมาโดนแบนอ่ะ ความสามารถของมันนะ มันบอกว่า ถ้า soul core วางอยู่บนสปิริตเนี้ยสปิริตนี้ไม่สามารถโจมตีได้ แล้วก็จะไม่รับผลเอฟเฟกต์ ของอีกฝ่าย แล้วก็ความสามารถ 1-2 นะ main step แต่ละฝ่าย เมื่อนำ core จาก void มาเพิ่ม หรือนำมาวางบน แกนวอลเกอร์เน็กซัส โดย call charge เนี่ย ให้นำ core จาก life ของเจ้าของเอฟเฟกต์อะไปวางแทน แล้วก็เอฟเฟกต์ burst จะไม่ทำงาน เป็นไง สุดยอดเลย คือการมันแบบ การมันโคตรอะสมควร การมันสมควรสุดๆไปเลยอะ ลงไปเลยไหมเหรอ ลงไปเลยได้นะ เนี่ยผมลงไปเลย ถ้าคุณจะ call charge คุณต้องเอา life ของตัวเองมา call charge แทน แล้วก็ตราบใดที่ soul core ยังวางอยู่ที่มันอะ ตัวมันจะไม่รับเอฟเฟกต์อะไรเลย ดึง life เป็น call เป็น call charge แทน นี่เป็นไง แต่ใช้ได้แค่ใน main นะ ใช้ในนั้นไม่ได้ ไลเด็กเคดิ เป็นไง เด้งมันสุดไหม แน่แล้วผมก็เอา soul core วางทิ้งไว้ ถ้าเขาคิดจะทำอะไรกับฮาเดสยังไงเขาก็ต้องเล่นเว้ย ฮาเดสยังไงเขาไม่ก็ต้องเล่น เขาไม่มีทางที่จะไม่เล่น ความสามารถเมื่อโจมตี ตัวหนึ่ง ก็ ผมทำลาย ใบนี้ ก่อน2 เมตร โอ้ย โห อ่อนหมดเลยวะ ยังอยู่บนฟิล ของเงินดู เธอหน้าปิดได้เลยนะ ขอชาร์จเหรอน้อง ขอชาร์จเหรอ ขอชาร์จเหรอน้อง เมื่อใช้ความสามารถเหมือนเชิญเต่าขนอง กลับขึ้นมือไป ไม่รับเอฟเฟกต์จ้า พอชาร์จยิงไร ยังไม่หยุด คุณยังไม่หยุดจะคอชาร์จอีกนะ คุณยังไม่หยุดคอชาร์จเลยนะคะฟู แป๊ด จะอันนี้เลยไหม ยังไม่แล้วกันพอไม่พอ เชียมันมาแล้ว ตัวหมด เอาไม่แฟต ไอโอสองว่ะ โอ้ย เอาทิ้งหมดมือ ตัวนี่ ทิ้งหมดมือแล้วจั่ว อือหือ ไม่ได้เลยเฮียมันไม่มีโซคอแล้ว รับด้วยพลังชีวิต ดีดหมอนี่ขึ้นมือ เซนเซ่ จบเถอะนาทีเลย ไอเต่ามันฟื้นได้ไหมเต่าอ่ะ โอ้ เราใช้ไปก่อน เอาค่อยเด้อ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งแล้วกัน ครับ ผมขอเต่าเป็นเวล2อ่ะ เราหมดมือแล้วเราไม่มีมือ เพราะเราไม่มีจัว ไอเต่าไปลูก มันนะไม่ไอเต่า ปืด อ่าฮะ ฉันขออนุญาตอัญเชิญแอสเทรกันดั้ม ขออัญเชิญแอสเทรกันดั้มออกมา แอสเทรกันดั้มโจมตี โจมตีด้วย จบแล้ว จบแล้วทุกคนเด็กที่โกงที่สุด ในเกมนี้ก็คือ มีด ยอกค้อนโอ้ย พี่โดเริ่มก่อน อันแน่เล่นไม่เป็น แสดงว่าเล่นไม่เป็นหรือเปล่า โอ้ ตาสามโคตรดี เล่นไม่เป็น เพราะว่าถ้าเล่นเป็นเขาน่าจะให้เราเริ่มก่อน ใช่แล้วล่ะ ถ้านายเล่นเป็นแล้วก็นะ นายต้องให้ฉันเริ่มก่อน เพราะว่าฉันเป็นกูโร่ยังไงล่ะ ใบหน้าของนายนะฉันขอทำลายนะ ตัวหนึ่ง เดี๋ยวค่อยก็ได้ ฉันขอทำลาย ขอทำลายมันแล้วนะ นายกำลังโดนกูโร่เล่น ทุกทรมาน นายต้องจ่ายใหม่ ไม่ได้คอชาร์จใหม่ เม็ดเดียวเม็ดเดียว เม็ดเดียวเท่านั้น ขอบูทว่ะ เมื่ออัญเชิญบอกว่าตัวกาจากเด็ก เปิดทำงาน ตัวการ์ดจากเด็ก2ใบ ตัวการ์ดจากเด็ก2ใบและพวก ใช่มันมีไอหมาว่ะ ไอ้โหเจอโลกเขียวด้วย ของดี โอชาจิ ตีป่ะตีป่ะ ตีป่ะตีป่ะตีป่ะ ตีป่ะตีป่ะตีป่ะ ตีป่ะโอ๊ย บ้ามันจับนอนได้นี่จะสละทำไม เล่นไม่ไป จริงๆไม่ต้องสละก็ได้นะมันจับนอนได้ รับไลเลยจ้า รับไลเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่น้อง เฮ้ย เขาจะหาว่าเรารังแกเด็กไหมนะ โอ้ย ให้ตายเถอะวะ เบิร์ดเซตครับผมแล้วก็โลก แดง มาของโลกแดงครับผมหาใครครับ หาใครไม่พอครับผม ปิดผนึกเมื่อเชิญ ต่อไปนี้นายไม่สามารถใช้เมื่อเชิญได้อีกต่อไปคอชาร์จก็จะคอชาร์จไม่ได้ฮ่าฮ่า ทำลายมันทิ้ง ไม่ใช่โลกแดงใช้ทำไม โจมตีอย่างไม่หยุดยั้ง ไม่ใช่โว้ย โจมตียังไม่หยุดยั้ง ลาก่อนเด็กน้อย อุ้ย ไอ้เหี้ย เขามีวิซัทวอ แต่ว่า ก็แตกอยู่ดีอ่ะ